ครับช็อตต่อมานะครับ โปเต้ระยองนะครับ โปเต้ของระยองนะครับ ก็รับรางวัล
คุณสุภกิจทองสะอาด
นะครับ
กอล์ฟลพบุรี ขึ้นรับรางวัลในสาขา ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
ครับก็ลพบุรีนะครับ เรารู้จักคุณหน้าคุณตาดีนะครับ ในสายผ้าใหม่นะครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้ประสบความสำเร็จในการจัดสร้างวัตถุมงคลและพระเครื่องนะครับ
คุณศรีวงศาเสนานุชจรเจริญพร พระใหม่สายบุญ รับรางวัลในสาขา ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ครับจอนบารมีพระใหม่นะครับ จอนเจริญพรนะครับ
คุณจักรภพช้างวง เหน่งจักรภพรับรางวัลในสาขา ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ ขอเสียงปรบมือแสดงความยินดีไขว้กันด้วยค่ะ
ครับพี่เหน่งเรานะครับ พี่เหน่งจักรภพนะครับ จักรภพช้างวงนะครับ ครับก็ถือว่าวันนี้
คุณประชาแจ้งจิต
ทำดี นะครับ
รับรางวัลในสาขา ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
ขอเสียงตบมือด้วยครับ
อ่ารับแทนเนี่ยอ๋อก็รับแทนนะครับ ก็ประชาแจ้งจิตนะครับก็ลพบุรีรับแทนครับ ก็บุรีรับแทนนะครับ ก็อีกข้างหนึ่งนะครับ
คุณเด่นชัยทองใส ขึ้นรับรางวัลในสาขา ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
ครับ
ขอเสียงตบมือด้วยครับ
เด่นชัยทองใสนะครับสอทอเด่นนะครับสอทอเด่นนะครับ คนดีคนดังของเมืองประจินนะครับ
ผู้ที่ได้รับรางวัลแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ เราจะมีการถ่ายรูปหมู่ร่วมกันค่ะ คุณกมลหุ่นทอง โก้ขุนแผน ขึ้นรับรางวัลในสาขา ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
ขอเสียงตบมือด้วยครับ
ครับพี่โก้ไม่มานะครับ วันนี้ให้น้องจอนรับแทนนะครับพอดีติดงานหลวงปู่มูลอยู่นะครับ เพราะพรุ่งนี้เดี๋ยวจะมีการปลุกเสกนำเลิกนะครับ
คุณสมพงษ์มีศรีพงษ์สัตหีบ
เออพี่พงษ์ไม่มาเนี่ย
เรียนเชิญขึ้นเวทีด้วยครับ
พี่พงษ์มาป่ะ
คุณสมพงษ์มีศรีพงษ์สัตหีบขึ้นรับรางวัลในสาขา
อ่า
ผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติ
ขอเสียงตบมือด้วยครับ
ครับ ครับพี่สมพงษ์นะครับ สมพงษ์มีศรีนะครับ พงษ์สตรีหีบนะครับ
ค่ะและแขกผู้มีเกียรตินะคะที่รับรางวัลสยามเกษมเปรมปีนะคะ ตั้งแต่ลำดับที่1นะคะจนถึงลำดับที่ 23 นะคะ เมื่อสักครู่นะคะ
ครับก็ขออนุญาตตัดตอนทอนลงแต่เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว
ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันบนเวทีค่ะ
เรียนเชิญขึ้นเวทีด้วยครับ
สักครู่หนึ่งจะเป็นการถ่ายภาพหมู่นะครับ.